ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วบาร์เซโลนาไม่สามารถคว้าดานี่โอโมมาจากไลป์ซิกได้โดยกำแพงค่าตัว หกสิบ ล้านยูโรที่มันอาจจะดูเกินตัวไปหน่อยในชั่วโมงนี้ บางทีพวกเขาอาจจะตัดใจและเลือกให้โอกาสกับดาวรุ่งลูกหม้อคนหนึ่งของทีม ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและเกินในศึกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ คนคนนั้นก็ชื่อว่าเฟมินโลเปส โดยเฟมินโลเปสเป็นอีกหนึ่งลูกหม้อจากรั้วลามาเซียที่ได้รับโอกาสก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาเมื่อปีที่ผ่านมา เดินตามรอยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนไม่ว่าจะเป็นเปดรีกาบี้หรือว่าลามินยามาลใครที่ไม่ได้ติดตามลาลิกาสเปนมากนักอาจจะไม่คุ้นชื่อผลงานของเฟมินโลเปสแต่ขอบอกเลยครับว่านักเตะรายนี้เป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญของเจ้าบุญทุ่มในยุคชาบี้เอร์นันเดส เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง แม้ว่าเฟมินโลเปสจะยังไม่ได้เข้าร่วมซ้อมเซสซันกับฮันซี่ฟลิกกุนซือคนใหม่ของบาร์เซโลนาแต่เชื่อเถอะครับว่าผลงานอันเปรี้ยงปร้างขนาดนี้ไม่มีทางเล็ดลอดสายตาของฮันซี่ฟลิกไปได้อย่างแน่นอนและมันน่าสนใจที่ว่าฟลิกจะมองเฟมินเล่นตำแหน่งไหนไอ้หนูคนนี้มันแสดงศักยภาพไปเห็นประจักษ์กับสายตาและครับว่าเขาสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งเป็นนักเตะในระบบ multifunction เล่นได้หลากหลายไม่จำเจแค่ตำแหน่งเดียวซึ่งหากเรากางแผนตำแหน่งออกมาดูนะครับเฟมินโลเปสถนัดในตำแหน่งริมเส้นแต่ทว่าชาบี้เล็งเห็นประสิทธิภาพในการจ่ายบอลอันชาญฉลาดรวมไปถึงเทคนิคอันเลอเลิศและการจบสกอร์ที่เป็น skill เสริมอันน่ากลัวทำให้ชาบี้มักจะจับเฟมินนั้นไปยืนเป็นเหมือนมิดฟิลด์เบอร์แปดเหลื่อมๆไปเล่นแบบ playmaker ได้ด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบเล่นชอบจ่ายจงพื้นที่ระหว่างลายของคู่แข่งแต่กับทีมชาติสเปนชุดลุยโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ นะครับเฟมินโลเปสถูกทางซานติเดเนียกุนซือใหญ่จับมาเล่นเป็น playmaker แบบเต็มระบบซึ่งตำแหน่งนี้ครับเจ้าหนูเฟมินก็ได้ฉายแสงออกมาถึงขั้นที่โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดอดีตดาวเตะทีมชาติไทย commentator ชื่อดังของบ้านเราออกปากชมเจ้าหนูรายนี้แบบไม่หยุดถ้าหากว่าสเปนชุดใหญ่มีเจ้าหนูลามินยามาเป็น key man สำคัญพาสเปนคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ สเปนชุดโอลิมปิกเกมก็มีเฟมินโลเปสที่เป็นกำลังสำคัญพาเขาไปชิงเหรียญทองแล้วเรียบร้อย ห้า นัด สี่ ประตู สอง แอสซิสต์ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนถึงรอบชิงชนะเลิศนัดล่าสุดที่สเปนพลิกแซงเอาชนะโมร็อกโกไป สองหนึ่ง ผ่านเข้าไปชิงเหรียญทองเฟมินโชว์ฟอร์มด้วยการยิงหนึ่งประตูจัดไปอีกหนึ่งแอสซิสต์โดยช็อตจังหวะตีเสมอก็ยกบอลหนีกองหลังเล็กน้อยก่อนจะยิงเล่นทางแบบเฉียบคมเข้าไปบางทีการเป็นคนสายตายาวก็มีข้อเสียเยอะเหมือนกันครับเพราะอาจจะหลงลืมของดีที่อยู่ใกล้ตัวแน่นอนว่าการได้ดานิโอโมเข้ามามันก็ดีอยู่แล้วต่อให้เกมรุกบาซ่านักเตะแทบจะเหยียบคอกันตายแต่นั่นครับทำให้ฮันซี่ฟลิกมีตัวเลือกใช้งานจนสนุกเบอร์โอโมเล่นได้หลากหลายตำแหน่งก็เหมือนกับเฟมินโลเปสที่เล่นได้หลายตำแหน่งเช่นกันและที่สำคัญครับอย่างที่บอกเฟมินมี skill การจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมซีซั่นแรกกับบาซ่าชุดใหญ่ผลงานโคตรไม่ธรรมดา สี่สิบสอง นัดซัดไป สิบเอ็ด ประตูกับหนึ่งแอสซิสต์พร้อมกับทำผลงานเป็นรองดาวซัลโวบาซ่าเป็นรองเพียงแค่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่ สิบเก้า ประตูเท่านั้นแถมยังพ่วงตำแหน่งกองกลางที่ทำประตูมากสุดให้กับบาซ่าเมื่อซีซั่นที่แล้วรวมไปถึงเป็นนักเตะที่ยิงปิดท้ายซีซั่นกับบาซ่าในนัดเจอกับเซบีย่าอีกด้วยเรียกว่าฟอร์มกำลังขึ้นหม้อถึงขั้นที่หลุยเดลาฟวนเต้นะครับเรียกตัวไปติดทีมชาติสเปนในชุดคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ เพียงแต่เขามีฐานะเป็นตัวสำรองแต่ทว่าโอลิมปิกเกม สองพั พันยี่สิบสี่ ครับเขามีฐานะเป็นคนสำคัญด้วยผลงานเป็นรองดาวซัลโวในศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ยิงไปแล้ว สี่ ประตูเท่ากับว่าตอนนี้นะครับเฟมินยิงประตูเยอะสุดในทีมชาติสเปนชุดนี้คนเราถ้าไม่เก่งจริงไม่เจ๋งจริงคงไม่ติดทีมชาติสเปนทั้งชุดใหญ่และโอลิมปิกเกมเหมือนที่เปโตรีเคยทำมันมาแล้วแต่กับเฟมินนะครับเจ้าหนูคนนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์ทั้งการเป็นแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ และคว้าเหรียญทองมาคล้องคลอให้ได้บางทีฟอร์มกระฉ่อนโลกของเฟมินโลเปซอาจทำให้บาร์เซโลนาประหยัดงบซื้อแข้งใหม่ไปได้หลายสิบล้านยูโรเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าของดีมักจะอยู่ใกล้ตัวเสมอนี่แหละครับ เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง